สวัสดีค่ะ เป็นงานกลับมาเยือนดินแดนที่ให้กำเนิดชื่อเรียกแฟนคลับของน้องลิซ่าอีกครั้งนะคะสำหรับเหล่าลิลลี่ชาวเรานะ โอ้โห เสียงกรี๊ดแล้วก็การส่งเสียงร้องของแฟนๆที่ฟิลิปปินส์คือเกินหน้าเกินตามาก แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะทุกคนคือเขารักของเขานะคะ เขารักลูกของพวกเราค่ะ ความ hype ของแฟนๆ มันเลยดังออกมาสะเทือนเลือนลั่นขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ บ้าน base ที่นู่นคือจัดหนักจัดเต็มมาก ตั้งแต่ป้ายชาวฟิลิปปินส์ยินดีต้อนรับลิซ่าที่ใช้เครื่องบินค่ะ ลากไปบนฟ้าแบบนี้เลยนะ โอ้โห อันนี้ไม่รู้น้องลิสได้เห็นยังนะคะ แต่ว่าปลื้มใจแทนน้องมากๆเลยอะอยากให้น้องเงยหน้ามองบนฟ้าแล้วเห็นกับตามากจริงๆ คิดว่าน้องลิสน่าจะต้องดีใจมากแน่ๆนะ แล้วไหนจะน้องมาสคอตนะคะที่ชื่อลาลีอีก โอ้ยความน่ารักไม่ไหวจริงๆค่ะ ชุดอย่างเป๊ะ entertain อย่างเก่ง service แฟนๆดีเหมือน main อีกด้วยอ่าถ้าใครจะมาเป็นคู่แข่งของลิซ่าก็คงต้องเป็นน้องลาลีแล้วล่ะค่ะ คือไปไหนมาไหนมีแต่แฟนๆรุมล้อมเลยนะ เรียกว่าความฮอตแล้วก็ความน่ารักไม่แพ้ main เลยนะคะเนี่ยอ่ะแถมที่สำคัญนะคะ ยังไหว้สวยย่อสวยอีกด้วยค่ะ เออเห็นคลิปแบบนี้ก็อดเอ็นดูไม่ได้นะคะทุกคนบอกเลยว่า love เลย เพราะว่าอากาศก็ไม่ได้เย็นสบายด้วยไง ร้อนตับจะแตกแล้ว แต่ว่าน้องลาลีก็คือสู้ชีวิตมาก ทีนี้มาดูบรรยากาศใน stadium กันค่ะ โอ้โห วันนี้ performance ของน้องลิซ่าไปสุดมากเช่นเดิมเลยนะ เพิ่มเติมคือแฟนๆกรี๊ดแล้วก็ส่งเสียงเรียกกันหนักมากจริงๆ จนน้องลิสเนี่ยถึงขนาดต้องบอกนะคะ ว่าไม่ได้ยินเสียงของตัวเองเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าทุกคนเสียงดังมากๆ ซึ่งแฟนๆเขา hype กันแบบสุดฤทธิ์จริงๆค่ะ คือมันดังทุกตอนตั้งแต่ตอนก่อนเปิดตัว ช่วงแสดงเดี่ยว ตอนเพลง Lalisa ตอนโชว์ pole dance ไปจนจบน้อง Money เลย แล้วยิ่งพอได้เห็นคลิปที่แฟนๆเขาแชร์ลงทางโซเชียลอ่ะทุกคน ในช่วงที่น้องร้องว่า Everyone Silent เป็นไงคะทุกคน คือเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแฟนๆไปแล้วนะ ว่าจะต้องแบบเงียบแล้วก็หยุดโบกวงแป๊บหนึ่งแล้วรอถึงน้องร้องท่อนนั้นจบ ค่อยส่งเสียงกรี๊ดอย่างบ้าคลั่งกันอีกครั้ง อ่ะอันนี้บอกเลยว่าสนั่นหวั่นไหวจริงๆค่ะ นี่แค่เราเสพจากคลิปเท่านั้นนะ ยังดังมากขนาดนี้ของจริงใน stadium มันจะต้องขนลุกมากอย่างแน่นอนค่ะ อ่าแล้วก็ถ้ามีคนถามว่าวันนี้ใครร้อง Lalisa แล้วก็ Money แอดมินบอกเลยว่ามาดูคลิปเหล่านี้เลยค่ะ คือแฟนๆร้องตามกันจนฮอแทบแตกนะ กลบเสียงเพลงเสียงน้องลิซ่าไปหมดแล้วอ่าและนี่ก็เป็นบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ต Born Pink เป็นคืนแรกที่กรุงมะนิลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็น่าจะมีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้น้องด้วย เป็นโปรเจกต์นะของทางบ้านเบสทีมฟิลิปปินส์แล้วก็แฟนคลับน้องลิซ่าเขาทำร่วมกัน เพราะว่ามะรืนนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องลิซ่าแล้วไง คิดว่าเขาน่าจะไปจัดกันเป็นวันพรุ่งนี้นะคะอะยังไงต้องรอติดตามบรรยากาศกันพรุ่งนี้อีกคืนนึงนะ ในคอนเสิร์ตที่กรุงมะนิลา เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ บอกตรงเลยว่าตอนนี้แอดมินมีปัญหาเรื่องเสียงหนักมาก อัดเสียงยากมากอะทุกคนนี่คือต้องกั้นหายใจอะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วมันแบบหายใจไม่สะดวกอะไรประมาณนี้ ถ้าเสียงมันอู้อี้ไปเสียงไม่โอเค ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ